แรงมากครับตัวนี้ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเซลสุชาตินะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอรถแทรกเตอร์ตัว LOVOL EURO TB รุ่น เจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด เจ็ดสิบ แรงม้า ได้วางเครื่องใหม่นะครับ เป็นเครื่องขนาด เจ็ดสิบ แรงม้าขนาดใหญ่ เป็นระบบเทอร์โบชาร์จนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้จะมาพร้อมปั๊มไฟฟ้านะครับ สตาร์ทด้วยกุญแจและดับเครื่องด้วยกุญแจนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันครับว่าตัวนี้มัน ดียังไงนะครับผม เริ่มตั้งแต่ตัวเครื่องยนต์เลยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้อย่างที่บอกก็คือเราจะ ทำมาใหม่นะครับผม เป็นระบบเทอร์โบนะครับผมตัวนี้เป็นปั๊มไฟฟ้า ซึ่งตัวนี้จะทนทานและแรงนะครับ ก็คือสามารถ ใช้งานได้ยาว แล้วก็ดันดินได้ ระดับที่ว่า ใช้ได้เลยครับผมตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวหม้อน้ำกันครับ ตัวหม้อน้ำนี่จะเป็นหม้อน้ำขนาดใหญ่นะครับรังผึ้งหม้อน้ำใหญ่ ซึ่งทำให้ระบายความร้อนได้ดีนะครับผมจะทำให้ความร้อนไม่ขึ้น ตัวนี้เพลาหน้านะครับจะเป็นแบบเพลาตั้งนะครับผมตัวนี้เพลาหน้าจะเป็นเพลาตั้งขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งจะทำให้ พวกเดยหมูใบสีของเราอยู่ทนทานมากขึ้นนะครับเพลาตั้งของเราก็จะเป็นขนาดใหญ่ นะครับผมส่วนตัวต่อไปจะเป็นตัว คานใบมีดด้านหน้านะครับ คานจะเป็นขนาดใหญ่และรองรับน้ำหนักด้วยตัวบนด้วยนะครับผมตัวนี้ แบตเตอรี่จะใช้ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้ ครับมาดูระบบกรองอากาศนะครับผมตัวนี้จะมีกรองอากาศสองชั้นนะครับจะมีกรองแห้งสลัดหมุนวนนะครับตัวนี้ไม่ต้องมาคอยเทเหมือนรุ่นเก่าแล้วนะครับมันจะสามารถสลัดหมุนวนออกเองนะครับแล้วก็กรองลูกล่างจะเป็นแบบกรองเปียกนะครับกรองโดยน้ำมันตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับผมอนาคตเวลาเปลี่ยนใช้น้ำมันคุณภาพที่ ต่ำก็ได้นะครับจึงทำให้อากาศที่เข้าเครื่องของเราจะสะอาดนะครับและทำให้เครื่องเราใช้งานทนทานมากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้ตัวนี้ต้องขอฝากกับลูกค้าหน่อยครับว่าต้องคอยถอดออกมาล้างหน่อยนะครับเพราะถ้าไม่งั้นถ้าดินหรือฝุ่นอากาศเข้าเครื่องเยอะๆจะทำให้เครื่องหลวมได้นะครับผม ครับผมตัวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าจะดีไซน์ออกแบบมาหล่อมากครับตัวนี้จะออกแบบเอ่อเป็นโฉมหน้าของ Transformer นะครับผมไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับส่องสว่าง ในยามค่ำคืนที่สว่างมากครับผมตัวนี้จะดีไซน์มาสวยทุกอย่างครับอย่างท่อจะเป็นท่อสแตนเลสนะครับผมเสียงเทอร์โบฟังแล้วเพราะมากครับตัวนี้ ฝากระโปรงตัวนี้สามารถเปิดได้โดยโช้คนะครับเวลาเราดึงเปิดมันจะค่อยๆเปิดขึ้นโดย แรงอัดโช้คนะโช้คนะครับผมตัวนี้จะดีไซน์มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์คลัตช์เกียร์ พวกเพลาท้ายนะครับจะออกแบบมาดีไซน์มา ให้แข็งแรงมากนะครับโดยยึดหลักของรถฟอร์ดนะครับผมตัวนี้จะเป็นรถต้นตระกูลของฟอร์ดครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังกันครับว่า ระบบไฮดรอลิกกับระบบเกียร์เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับเรามาดูกันครับก็ตัวนี้นะครับระบบน้ำมันเกียร์กับน้ำมันเครื่องนะครับจะแยกกันอยู่นะครับผมจะแยกเป็นคนละแท้งของใครของมันเลยนะครับน้ำมันเกียร์ก็ใช้น้ำมันเกียร์ไฮดรอลิกก็ใช้ไฮดรอลิกซึ่งจะทำให้น้ำมันเราสะอาดจะทำให้พวกปั๊มของเราจะอยู่ทนนะครับตัวนี้พวกแขนลากจะขนาดใหญ่มากเลยนะครับผมเหล็ก ความกว้างของมันจะอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วนะครับผมสี่นิ้วคูณนิ้วนะครับผมตัวนี้ตัวแขนลากตัวนี้จะมีกระบอกช่วยยกให้สองตัวนะครับกระบอกช่วยยกจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สองตัวแล้วก็จะมีแขนลากกลางโดยระบบควบคุมโดยเซ็นเซอร์นะครับระบบเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับมันจะช่วยให้เรา save ในการตกหลุมหนักๆนะครับจะทำให้ตัวเนี้ย อ่ามันจะมีการยืดหยุ่นมันจะไปสั่งการ control ตัวแรงที่แช่อยู่ในน้ำมันนะครับทำให้ไฮดรอลิกมันปล่อยกลับทำให้มันมีแรงที่โยกได้เอ่อมันจะช่วยกันเสื้อเราแตกได้เยอะเลยครับตัวนี้เราจะมีชุดลากให้พร้อมเลยนะครับผมส่วนเพลาท้ายก็จะเป็นเฟืองแบบจักรวาลนะครับตัวนี้เพลาท้ายจะขนาดใหญ่มากระบบเบรกจะแช่อยู่ในน้ำมันนะครับผมตัวนี้ ครับก็เดี๋ยวเราไปดู ห้องผู้โดยสารกันเลยครับว่า จะเป็นยังไงกันบ้างครับเชิญไปดูกันข้างบนเลยครับผม ครับตัวนี้อย่างที่แจ้งนะครับผมตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับซึ่งระบบดึงดัดตัวนี้จะไม่มีนะครับผมก็คือสตาร์ทเราก็บิดกุญแจสตาร์ทได้เลยนะครับผมดับเครื่องแล้วก็บิดกุญแจดับได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับผม ตัวนี้ระบบพวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับผม เลี้ยวเบานะครับตัวนี้เลี้ยวเบามาก สามารถปรับระดับพวงมาลัยได้นะครับ นี่นะครับ ระบบหน้าปัดจะมีจอแสดงผลทุกอย่างนะครับผมจะมี วัดอุณหภูมิครับอันนี้จะวัดรอบเครื่องนะครับผมอันนี้จะเป็นถังน้ำมัน ครับแล้วก็ระบบแจ้งเตือนต่างๆนะครับผม ครับระบบเกียร์ตัวนี้จะเดินหน้าสิบสองเกียร์นะครับถอยหลังสิบสองเกียร์โดยระบบ shuttle นะครับผมเดินหน้าถอยหลังชักเอาเลยนะครับเดินหน้าชักหน้าถอยหลังชักหลังนะครับผมตัวนี้ เกียร์สิบสองเกียร์เดินหน้ายังไงสิบสองเกียร์ถอยยังไงนะครับเอาตั้งแต่เกียร์เดินหน้าก็คือดันหน้าเป็นตัว F นะครับผม ตรงนี้เราจะมีอยู่ให้เลือกอยู่สามขนาดนะครับผมก็จะมี มี low มี high แล้วก็มีกลางนะครับผมก็คือช้าเร็วกลาง ตัวนี้จะเป็นเกียร์ปกติไปทั่วไปครับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมเราสามารถ นับเกียร์ได้ด้วย low นี่จะเป็นสี่เกียร์นะครับ high อีกสี่เกียร์แล้วก็กลางอีกสี่เกียร์แล้วรวมทั้งหมดจะเป็นสิบสองเกียร์นะครับแล้วทีนี้ถอยหลังแล้วก็ชักหลังก็จะเป็นสิบสองเกียร์เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นระบบเกียร์ shuttle นะครับผม ครับตัวต่อไปมาดูกันเลยนะครับ เบรกสามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับผมคันเร่งจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วคลัตช์จะอยู่ตรงนี้ซึ่งห้องผู้โดยสารจะกว้างนะครับเกียร์จะไม่มาอยู่ตรงกลางซึ่งทำให้เราไม่เกะกะนะครับผมตัวต่อไปนะครับจะเป็นระบบของอ่าเพลาเดียวกับสองเพลานะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ ดันลงไปจะเป็นสองเพลาครับดึงขึ้นจะเป็นเพลาเดียวครับผมตัวนี้ ด้านนี้จะเป็น เบรกมือนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นการปรับรอบ พี ที โอ นะครับอย่างที่แจ้งห้าร้อยสี่สิบรอบกับเจ็ดร้อยหกสิบรอบต่อนาทีนะครับผมตัวนี้ อ่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งขวาของคนขับนะครับผมก็จะมีหนึ่งตัว control ใบมีดด้านหน้านะครับจะอยู่ตัวตัวนี้นะครับใช้เหล็กขนาดใหญ่ครับแข็งแรงมาก มันจะมีที่วางแก้วให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ ไว้กินน้ำทานอาหารอะไรเนาะแล้วก็จะมีไฟผ่ามาด ไฟหน้าไฟต่ำเราจะมีให้ครบเลยนะครับระบบไฟ ตัวนี้จะเป็นการควบคุมผานะครับจะมี draft ให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็คือสามารถ ล็อกล็อกระดับได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขึ้นสุดลงสุดนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว draft draft <coughs> คือเราสามารถล็อกขนาด ว่าจะให้ผ่านลงลึกแค่ไหนหรือว่าให้ยกสูงแค่ไหนนะครับผมตัวนี้ เบาะนั่งตัวนี้จะเป็นแบบสปริงนะครับ
ปรับแรง ตามที่เราน้ำหนักคนนะครับผมมันจะโยกหรือเราสามารถตั้งสปริงได้ให้แข็งแค่ไหนนะครับหรือให้มันนิ่มอยู่แค่ไหนนะครับเราสามารถบวกลบความแข็งความนิ่มของเบาะได้โดยการหมุนนะครับ ครับตัวนี้จะมีล็อกกันฟรีให้ครับผม
ครับเดี๋ยวเราก็มาลองฟังเสียงของเครื่องยนต์กันดูนะครับว่า เสียงจะเป็นยังไงนะครับผม แรงมากครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องดูเทอร์โบการทำงานนะครับ ขนาดเจ็ดสิบแรงม้าเครื่องยนต์เทอร์โบ ตัวนี้จะเร่งติดตีนมากเลยนะครับผม ครับผมตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู ราคากันนะครับผมว่าราคามีตู้แอร์กับไม่มีแอร์จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นขนาดเจ็ดสิบแรงม้าเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับผมตัวนี้ตัวรถไม่รวมอุปกรณ์นะครับราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมตัวนี้จะดาวอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารวมนะครับเช่นถ้าเราเอาอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานหลังเราก็จะรวมยอดแล้วคูณด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเงินดาวของเรานะครับส่วนตัวข้างหลังผมนะครับจะเป็นตัวมีตู้แอร์นะครับตัวนี้ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับตัวมีตู้แอร์นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทตัวเจ็ดสิบแรงเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ทั้งสองตัวจะดาวอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารวมนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของ LOVOL EURO สุชาติด้วยนะครับผมเพื่อที่ผมจะได้มารีวิวตัวอื่นๆให้ลูกค้าทุกคนได้ รู้ได้เข้าใจถึงตัวรถของ LOVOL EURO นะครับผม ครับหากลูกค้าท่านใดที่สนใจในข้อมูลของตัวรถตัวไหนยังไงนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ นะครับ LOVOL EURO สุชาติขอบคุณครับผม